เพราะความรักมักคาดเดาไม่ได้ เมื่อยังไม่รู้สึกผูกมัด ก็อาจเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา
ถ้าชอบสเปคที่สุดก็คงจะเป็นแคน
แค่นั้นแหละ ผมอะถามว่าถ้าเป็นแบบเป็นสเปคนะ น่ารักทั้งคู่แหละ ผมอยากลองคุยอะผมให้เท่ากันละกัน
นั่งเลยครับ นั่งเลยฮะ นั่งเลยฮะ ผู้หญิงที่เสน่ห์แรงที่สุด ผมว่าก้อยกับปาร์ตี้ ถ้าถามผมจริงผมก็ไม่ชอบทะเลาะกับใครเรื่องผู้หญิงก็ถ้าถามว่าเขาชอบก็ต้องถามผู้หญิงอะ
ผมก็ไม่ได้บอกให้มันถอยนะ ผมก็ไม่ได้จะถอย ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะถอย
อู๊ดรักมอสนะ
มอก็รักอู๊ดครับ เขาเป็นคนแรกที่เข้ามาอะไรแค่นั้นครับหมายถึงว่าคนแรกที่แบบจุ๊บผมที่แบบที่เลือกอู๊ดเพราะว่าสนิทใจอ่ะคือถ้าอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันมันก็กวนตีนอ่ะ
จากที่ผมคุยนะ มันบอกว่ามันชอบอู๊ดแล้วก็ชอบชมพู่เป็นเบอร์2แต่ว่าเหมือนมันอยู่กับ เล่นกับชมพู่มากกว่าเล่นกับอู๊ด
ขอให้ไปนั่งค่อมคนที่เราชอบแล้วจูบปาก
เพราะความรู้สึกเป็นเรื่องซับซ้อน เมื่อมีหลายตัวเลือก ก็ยากที่จะหยุดไว้แค่ใครสักคน
คือเราเป็นคนพูดตรงๆ แล้วเราก็ชัดเจนอยู่ว่าเราชอบเขา แต่เขาจะแกล้งไม่รู้เลยเหรอว่าเราแบบไม่ได้ชอบจริงๆ เราต้องลังเลไปชอบคนอื่น แล้วพอเขาไปจูบไอ้คนเขาก็รู้สึกกับอีกคนนึงไอ้สิ่งที่เขาทำกับอู๊ดมันดูแย่อะ
ถ้าสมมุติว่ามอสชอบชมเหรอ ก็ดีนะ <laughs> ปวดหัวจัง
มึงจะเริ่มหรือกูเริ่ม
กูเริ่มเอง
ก็รู้สึกดีขึ้นมากขึ้นแล้วก็ ยังมีงงๆอยู่นิดนึงว่า มาตอนไหนวะ <laughs> ความรู้สึกมันพุ่งมันก็พุ่งขึ้นมาเฉยๆเลย
เรารู้สึกว่ามันใส่ใจมัน take care มันคอยโอ๋เรา <laughs> มันคอยปลอบเราเวลาโดนเพื่อนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมันก็น่ารักดีนะ
นี่เป็นอะไรเนี่ยสั่นๆเป็นอะไรเนี่ย ฮะ
เก่งอะไร
เป็นอะไร ไม่เห็นมองหน้าเลย
ก็รู้สึกก็ตั้งแต่วันแรกก็บอกทีมงานมาตลอดว่าชอบคือแบบ เราบอกทีมงานมาแบบ
เอ้าคุณบอกว่าคุณชอบอู๊ด อะไรของคุณเนี่ย
คือเราก็มั่นใจว่าแบบเราก็คงไม่ได้ชอบแหละแล้วแหละมั้งอะไรอย่างงี้ไง
บทสรุปความรักจะจบลงอย่างไร ถ้าหัวใจยังคงลังเล กับ Take Me Out Reality Love is On เกมรักสลับใจ